วีระคาร์เซอร์วิสครับขณะนี้เป็นเวลา บ่ายสองโมงสิบนาทีนะครับ Honda BRV นะครับมาจาก กาญจนบุรีมาเมื่อเช้านี้นะครับมาเปลี่ยนสายพาน CVT อันนี้เสร็จแล้วนะครับจะมาทดสอบขับเลยนะครับเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ สายพาน CVT งานด่วนงานไวรอรับได้เลยนะครับไม่ต้องจอดข้ามวันนะครับเสร็จภายในวันเดียวอะไหล่พร้อมนะครับ อะไหล่สต็อกเราเยอะนะทุกชิ้นมีทุกชิ้นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ อะไหล่พร้อมบุคลากรพร้อมนะครับพร้อมมาก วันเดียวเสร็จนะครับ นวัตกรรมใหม่แห่งการ เปลี่ยนสายพาน CVT สำหรับ Honda นะครับ Honda BRV เอช อาร์ วี ซี อาร์ วี Jazz City นะครับ และทุกรุ่นนะครับ นะครับ ทุกรุ่นทุกปีอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบขับเลยนะครับ อันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดนะนะครับกำลังดีนะครับก็ถือว่ามาได้เยอะอยู่นะบางคันก็แสนสามบางคันก็แสนต้นๆบางคันโชคร้ายเก้าหมื่นโลก็ขาดแล้วสายพาน CVT นะครับ ไม่ค่อยทนนะครับ อายุงานก็สั้นนะ อายุงานก็สั้นนะครับสำหรับเกียร์เกียร์ CVT นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาทดสอบขับดูเดี๋ยวออกไปข้างนอกเลยนะครับ ออกไป test ข้างนอกเลยนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ นะครับสนใจซ่อมเกียร์ CVT Honda นะครับทุกรุ่นทุกปีนะครับ นะครับโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบข้างนอกกันเลยนะอันนี้เสร็จแล้วมาเมื่อเช้านี้นะครับมาจากกาญจนบุรีนะครับ มาเมื่อเช้านะครับ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ งานด่วนงานไวนะครับไม่ต้องจอดข้ามวันนะครับรอรับกลับได้เลยนะครับ นะครับนวัตกรรมใหม่นะการซ่อมเกียร์ CVT เปลี่ยนสายพาน CVT Honda นะครับ Honda เอช อาร์ เอช อาร์ วี บี อาร์ วี ซี อาร์ วี นะครับแล้วก็อะไรกัน City Jazz นะครับ Civic นะครับ อ่ะ ดูค่า Data นิดหน่อยนะครับ ให้ช่างดูนะครับ นะครับ ลูกค้าดูจะงงนะครับ เอาให้ช่างดูดีกว่านะครับ หลายๆอย่างนะครับ ค่า Data นะครับบ่งบอกการบอกสถานะการทำงาน สดๆของเกียร์ของระบบเกียร์และระบบเครื่องยนต์ในขณะนี้นะครับขณะนั้นขณะนี้ นะครับ อ่ะเราวิ่งดูเลย ไฟอีโก้ติดนี่หมายความว่ารถ ขับด้วยการประหยัดสูงสุดนะ เดี๋ยวต้องให้รถลอยตัวก่อนนะครับ อ่ะไปเลย ออกตัวไป อ่านิ่มนวลนะครับนิ่มนวล อ่าอัตราทดสูงสุด ขับรถลอยตัวแล้วนะเดี๋ยวสักครู่ไต่ความเร็วนิดนึง เพื่อให้ความเร็วเพื่อให้อัตราทดเกียร์สูงสุดอ่ะไฟอีโก้ติดแล้วนะครับไฟอีโก้ติดแล้วนะหมายความว่า อัตราทดเกียร์สูงสุดนะขับด้วยความประหยัดสูงสุดของรถรุ่นนี้แล้วนะครับ ขับด้วยการประหยัดสูงสุดแล้วนะด้วยอัตราทด นะอัตราอัตราทดเกียร์ที่สูงสุดแล้วนะครับ ส่วนประหยัดเท่าไหร่ต้องไปคำนวณกันเองนะครับรถแต่ละรุ่นนะครับ ประหยัดไม่ไม่เหมือนกันนะครับไปไปไปคำนวณกันเอานะครับ เพียงแต่บอก ไฟ eco เพียงแค่เป็นสัญลักษณ์แค่บอกว่าได้ทำการขับในอัตราที่ประหยัดสูงสุดของสำหรับรถรุ่นนี้แล้วนะครับ อ่านี่เราเร่งไต่ความเร็วนิดนึงอ่ะ kick down อ่าอ่า นะครับ รถลอยตัวนะอัตราทด เกียร์ CVT อัตราทดสูงสุดนะฮะไฟ eco ก็จะติดนะไฟ eco สีเขียวนะครับอ่า kick down kick down แซงหน่อยนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยนะจบครบถ้วนกระบวนการซ่อมเกียร์เปลี่ยนสายพาน CVT นะจะเปลี่ยนสายพานหรือจะซ่อมทั้งใบนะครับเชิญมาได้นะครับวีระคาร์เซอร์วิสนะครับ นวัตกรรมใหม่แห่งการซ่อมเกียร์ CVT Honda นะครับ วันเดียวเสร็จนะครับรอรับได้เลยนะครับ เรื่องจริงไม่ได้อิงนิยาย <laughs> นะครับบุคลากรเราพร้อมอะไรเราพร้อมมากนะครับ ทั้งอะไหล่และบุคลากรนะทั้งความชำนาญเรามาเต็มเราจัดเต็มนะครับเพราะเราซ่อมกันเกือบทุกวันนะครับ เกือบทุกวันนะครับ สำหรับเกียร์ CVT Honda นะครับเกียร์ CVT Honda ครับเชิญมาได้นะครับวีระคาร์เซอร์วิส โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับ กดหน่อยเดี๋ยวลากยาวหน่อยนะ ลากยาวหน่อย อ่าโอเค นะครับ หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าอยากจะอ่าถ้าจะให้ดูว่า รอบลงสุดเท่าไหร่นะฮะต้องวิ่งด้วยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะนะครับคำสั่งเกียร์คำสั่งสมองกลเออสมองเกียร์จึงจะสั่งให้อัตราทดสูงสุดนะครับวัดรอบเราจะรู้ตอนนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าวิ่งบางทีวิ่งแค่ร้อยกิโลเมตรเนี่ย อ่าเขาวิศวกรก็จะกำหนดว่าเอ้ยถ้าถ้าให้อัตราทดสูงสุดเนี่ยเดี๋ยวรถจะไม่มีกำลังนะอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับก็จะคำนวณด้วยจากอ่าทั้งทั้งทั้งภาระโหลดนะครับน้ำหนักรถนะครับและการ และก็เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์การกดคันเร่งนะการฉีดน้ำมัน ทุกอย่างต้องมาคำนวณกันหมดนะครับนะครับไม่ได้ไม่ใช่ว่าโปรแกรมตายตัว นะครับไม่ใช่ว่าโปรแกรมเท่านี้เกียร์จะต้องวิ่งเท่านี้ตายตัวไม่ใช่ทุกอย่างแปรผันได้นะ เขาเรียกว่าแปรผันนะตามแปรผันตาม ตามความเหมาะสมนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับอ่ะขอบคุณครับอ่ะส่งงานได้นะครับ Honda BRV นะครับ จากกาญจนบุรีนะ เสร็จไปเรียบร้อยนะครับส่งงานมาเมื่อเช้านะตอนนี้บ่ายสองโมงกว่านะครับ พักเที่ยงตีพักเที่ยงชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วก็ ยกเกียร์เข้าอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับบ่ายสองโมง ใช่ไหมตอนนี้บ่ายสองโมงหรือบ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวผมดูนาฬิกาดิ ดูนาฬิกาเท่าไหร่ละ สิบสามจุดสี่ อ่าบ่ายสองโมงกว่านะบ่ายสองโมงสิบกว่านาที นะครับ ออกตัวได้แล้วไม่มีวืดนะครับไม่มีวืดไม่มีกระตุก นะครับ นิ่มนวลนะครับ ความนุ่มนวล ก็มาด้วยความเปราะบางนะครับ ได้อย่างเสียอย่างนะต้องเลือกเอานะครับ